สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไว้วาตัดต้นไม้นะคะ ก็ไปเจอกิ่งไม้ที่แห้งนะคะ ไว้วาก็ค่อยๆเก็บนะคะ ไว้วาเก็บมาไว้เป็นเชื้อไฟนะคะเพื่อนๆ ในการเก็บไม้ของเราเนี่ยอาจจะช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่า เราอายุมากแล้วนะคะ ไม่อยากจะให้เกิดอะไรขึ้นกับ ร่างกายของเรานะคะ เราก็เลยค่อยๆเก็บแล้วก็ค่อยๆหักนะคะ ค่อยๆหักกิ่งไม้นะคะ เราจะเอาไว้เป็นเชื้อไฟนะคะ เพราะว่าเราอยู่ชนบทเนาะ เราต้องอาศัยถ่านนะคะ ไม่ได้ใช้แก๊สเสมอไปนะคะ ทีนี้ไวๆก็เลยต้องค่อยๆค่อยๆเก็บนะคะ เก็บ อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าอายุเรา 40 50 60 ขึ้นแล้วเนี่ย ก็ต้องพึงระวังนะคะ ถ้าเป็นแผลนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนไม่กลัวมะเร็งนะคะ แต่ทุกๆคนจะกลัวไหม ถ้าเขาเอ่ยชื่อคำว่าเบาหวานนะคะ เพื่อนๆ อย่าประมาทนะคะ แผลถ้าได้เป็นแล้วนะคะ ไม่มีโอกาสหายง่ายๆนะคะ แล้วทุกคนถ้าว่าไม่มีใครกลัวเบาหวาน เป็นไปไม่ได้นะคะ เบาหวานเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวนะคะ เมื่อเป็นแผลแล้วจะลุกลามนะคะ พอจะลุกลามเสร็จแล้ว เนื้อเศษที่ส่วนที่ลุกลามมีอย่างเดียวค่ะ คือตัดนะคะ ถ้าโดนที่ขาก็คือตัดขานะคะ โดนที่นิ้วก็คือตัดนิ้วนะคะเพื่อนๆ แต่มะเร็ง มีโอกาสรักษาหายได้ ถึงจะไม่ได้ก็ถือว่าไม่ต้องสูญเสียอวัยวะ ถ้าไม่ถูกส่วนที่สำคัญนะคะ อันนี้ไวๆขอฝากไว้ด้วยนะคะ ในการที่ผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 40 50 60 ขึ้นไปนะคะ พึงระวังนะคะ สมัยนี้ยิ่งเป็นง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เด็กๆนะคะ เด็กๆที่แถวๆนี้นะคะ ตั้งแต่ ประถมนะคะ ต้องได้รับการเยียวยาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตอนนี้เขาก็ปลอดภัยแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย 100% นะคะ ยังอยู่ในความดูแลของหมอนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ให้เพื่อนๆระวังสุขภาพนะคะ เรื่องบาดแผลนะคะ อาจจะโดนนิ้วหรือว่าโดนเกี่ยวโดนอะไรนะคะ เมื่อเป็นแผลแล้วพึงระวังนะคะ ยิ่งคนที่เคยเป็นโรคเป็นภัย โรคประจำตัวนะคะ สิ่งที่จะตามมาคือดูแลยากนะคะ รู้จักรักษาสุขภาพรักษาตัวเองนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับฟัง yy สไตล์บ้านพาชมกิ่งไม้แห้งนะคะ อาจจะไร้สาระไปหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายนะคะ